แจกไปแล้วกว่า เก้าร้อย คัน ผู้โชคดีมีอยู่ทุกภาคทั่วประเทศไทย และยังคงแจกต่อเนื่องกับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สี่
บาวแดงจับจริงแจกจริง บาวแดงจับจริงแจกจริงครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนก็มีสิทธิ์เพียงแค่เขียนบีบส่งผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ พี่เบิร์ตคะ
ครับ
คนเราเนี่ยนะถ้าไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนารับรองเราไม่มีวันอดตาย
นั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ผมไม่เคยจะอายเลยที่จะบอกว่าผมเนี่ยมีแฟนแล้ว
อืม
แต่ว่าไอ้พวกที่ไม่รักเดียวใจเดียวเนี่ยอายบ้างไหม
ฮะ อ๋อใช่อายบ้างไหมอายบ้างไหมชี้ยังผิดทางเลย
ครับ
เรื่องจริงที่อยากจะพูดก็คือคาราบาวแดงเขาจับจริงแจกจริงนะคะแจกมอไซค์ไปแล้วกว่าเก้าร้อยคันแล้วแจกทองล้านไปแล้วสิบสี่คน
แถมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะคาราบาวราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ใช่แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้รถมอเตอร์ไซค์สุดเท่คันที่เก้าร้อยสามสิบเก้าจะเป็นของใครเราไปลุ้นกันเลย
เราไปลุ้นกันเลย คอยเลย
โกยเลยค่ะสูงๆเลยค่ะ
โอ้
โอ้โหโกยอีกค่ะโกยเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่นิดเดียวนิดเดียวเอาละใครเนาะภาคไหนเนาะจังหวัดไหนได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย เขาเป็นใครเออ ได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณรชานนท์ชัยมงคลจากจังหวัดนครราชสีมา
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซตรงที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด